อันยอง <laughs> สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้นะคะ เราจะมาตามรอย คลิปที่เราสนใจ เราดูแล้วเราชอบอะค่ะ เราอยากจะแบ่งปันนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ไอเดียอันนี้ วันนี้เจ๊ดูรายการคุยกับอุ๋ยนะคะ คุณรู้จักคุณอุ๋ยบุนดาเบสไหมคะ ในฐานะที่เขาเป็นนักร้องอ่ะ เจ๊ก็ไม่ค่อยชอบเขาหรอกค่ะ เฉยๆ คือเฉยๆ ไม่ได้ไม่ชอบไม่เกลียดอะไร แต่รู้จักเพลงเขาหลายเพลงอยู่เหมือนกัน แต่ในฐานะที่เป็นนักเทศน์ หรือว่าใช้คำว่านักเทศน์ นักพูดเรื่องธรรมะ หรือว่าการเป็นผู้อินฟลูเอนเซอร์ เรื่องการพูดคุยสัมภาษณ์คนเนี่ย เขาทำได้ดีมาก เจ๊ชอบหลายๆเทปของเขานะคะสำหรับวันนี้เจ๊เพิ่งจะดูจบไปเนี่ยค่ะ สัมภาษณ์คุณปราวานอิสระตัวหนังสือมันจะกลับกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นมุมกระจก คุณปราวานอิสระ เจ๊ก็เพิ่งรู้นี่แหละ เขาชื่อจริงว่าวรสิทธิ์ รู้แต่ว่าปราวาน ปราวาน คุณปราวานเขาเป็นเจ้าของศรีพันวาที่ภูเก็ตที่ดังๆ รู้จักกันใช่ไหมคะเขาก็มาพูดถึงเรื่องราวตัวเขาเนี่ยแหละค่ะ โอ้ เขาเก่งนะ เขาเริ่มทำรีสอร์ทศรีพันวา ตั้งแต่อายุ 24 เล่าเรื่องโน่นนั่นนี่มา น่าสนใจ น่าสนใจค่ะ เขาสนุก แต่ว่าเจ๊สังเกตว่าเขาอะมีอาการลิ้นแข็งๆ เราดูไปดูมา พอดูไปดูมาเขาก็จะเฉลยว่าที่เขาเป็นอาการเช่นนี้มันเกิดจากการอุบัติเหตุ เขาอะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ถึงขนาดเกือบตายมา2หน หนแรกนี่การต่อมีเรื่องในผับถึงขนาดแบบใช้อาวุธกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลือดตกยางออก เรื่องที่2ก็คือการประสบอุบัติเหตุ แต่ที่ชอบการประสบอุบัติเหตุที่เขาพูดถึงเนี่ย เขาพูดถึงว่าการบำบัดของเขาอะ การเคลื่อนไหวไม่ปกติการลุกนั่งยาก หากูรูมาหลายคน แต่มีอยู่ partner อยู่คนหนึ่งบอกว่าให้เขาบริหารกล้ามเนื้อเล็กไม่ใช่กล้ามเนื้อใหญ่ เช่นการพิลาทิสหรือว่าโยคะ ซึ่งทำให้เขาหาย อันที่สองก็คือที่เขาลิ้นแข็งเนี่ย มันเกิดจากพวกเส้นเลือดอะไรเงี้ย เขาใช้วิธีการนวดลิ้น แล้วเขาก็ดีขึ้น หลังจากที่การรับรสอะไรเนี่ยไม่เขาดีขึ้นเลยค่ะ เจ๊ก็เลยชอบอันนี้ด้วย3 นาทีแนะนำได้แค่นี้ไปหาดูต่อกันนะคะ